วันนี้นะครับใครสนใจนะครับอยากจะได้สบู่สมุนไพรอ่อนเป็นของแท้ได้พี่น้องเนื้อหลายปูหลายคนมาเสียของแท้บอผลว่านะครับมาจากบริษัทโดยตรงเดี๋ยวประโมทยังหาพี่น้องหรือสิพี่น้องไปหา เดี๋ยวน้องมะโมนะครับสาวสวยของทางบริษัทเราจะเดินมาหาท่านนะครับปกติก้อนหนึ่งแล้วอยู่ที่ก้อนละ 39 ถึง 40 นี้อยู่ที่ 120 บาทนะครับแต่วันนี้ในราคา 100 บาทเท่านั้น 3 ก้อนแถมก้อนทดลองใส่น้ำเดี๋ยวสิแจกพี่น้องแค่น้อยหนึ่งนะครับพร้อมกับเครื่องดื่มโสมใช่ไหมโมวันนี้นะครับที่จะแจกพี่น้องเนาะนะครับเอาแซมมาไหมละ ตอนนี้เป็นช่วง sound check check sound อยู่นะครับอุ้งอิงออกแล้ว พี่น้องเฝ้าเข้ามา นะครับ ฝากมาได้พี่น้องข้างนอกเด้อนะครับตอนนี้อุ๋งอิงออกแล้วทุกมือขันบ่มีภารกิจอันใดยากก็สินั่งก็สิมาเซ็กซ่าวมาเล่นครับ พ่อกับแม่อยู่ทางหน้าเวทีวันนี้ออกแล้วนะจ๊ะ
ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนกันละกันครับ
อันนี้เป็นก้อนทดลองใช้นะครับของสบู่สมุนไพรอิงออนเมื่อเป็นก้อนซ้ำนี่ได้ก้อน 39 ถึง 40 บาทนะครับก้อนใหญ่ใส่ได้เป็นเดือนพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้อันนี้เป็นก้อนทดลองใช้นะครับ เราจะแจก กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ3ก้อนมื้อนี้3ก้อนร้อยแถมก้อนหน่อยๆน้ำกลทดลองใส่นะพี่น้องเนาะนะครับ จังสี่ละขันของแจกเนี่ยวะ ขันของขายว่าสัน เอาแม่หมออิงแก่ซอยพ่อแต่แม่ยิง เทกับใต้เพื่อนเลยไปเลยจังไง เอาขออนุญาตคือสิบ่นั่นดอกเอาขออนุญาตเด้อหัวเด้อระวังหัวเด้อ
ขออนุญาตทดสอบเสียงครับ
เบิดแล้ว
สาวเสียใจมานั่งห้องให้เฮ็ดหยัง บอกไหน มันพังหัวใจเพื่อนเอ้ยบอกมา
ช่างเขาเถอะเพื่อนเขาอยากให้เว้นเลิกลาปล่อยเขาไปซามาพอทนได้อยู่ดอก
ทนใดจังใดมานั่งห้องให้จังสีบอกเขามาตีเสียวเลือดหัวมันหอ
อย่าไปโทษเขาโทษเขาเกิดมากระจอกผู้สาวจึงบอกมองผ่านเมายาไปก่อน
ความบกพร่องแต่เฮาเป็นร่องมาจิตใจเหลือทีความบกพร่องแต่เฮาเป็นร่องมาจิตใจเหลือทีหันบ่มีผู้มากินจากกระบังอย่าบ่เพียนใจยามกี่ไรเฮาสิใส่มาเด้เพราะใจนักเลงบ่ยอมคนเยย
อย่าเลยเพื่อนเอ๋ยขอจงฟังเรา อย่าทำร้ายเขาประเดี๋ยวแฟนเขาสิโกรธยิ่งทำเขาเจ็บตัวเราก็ยิ่งมีโทษระวังความโกรธปล่อยเขารักกันไปเลย
เพื่อนเอ๋ยเองบอกให้อ่อนแอ ตกเป็นคนแพ้ทำไมต้องทำใจเมื่อย ก็ให้น้ำตาไหลเลยแต่ก่อนเองเคยใจสู้บูจนยิงตา
ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของลูกผู้ชายแต่เรื่องหัวใจเราไม่สู่ใครดอกอา เมื่อสาวทำเจ็บเรานี้มีแต่น้ำตาบ่ยันเขาว่าขี่เมาแล้วใจอ่อนแอ
คนใจแพ้สิอ่อนแรงก็ยังแพ้ทุกอย่างคนใจแพ้สิอ่อนแรงก็ยังแพ้ทุกอย่างเมื่อใจนั้นเขาปากเป็นไหนก็ยังแพ้แก่เขาเงาถูกเศร้าเอารถมาเกยเพียงเป็นกันนี่นั่งก็ได้เพียงเขาพวกมาลงมือมันบอกคือขนาดใจดีสิแพ้จนดีเขาสิเอาว่าใส่เจ็บเพียงใดปวดเพียงใดก็ขอซ้ำสนิทบ่ขอแก่ใส่เขา เขาสิลอยเอาตะปูจ้ออย่างรถมัน
ห้วยยาสิเฮ็ดจังสั้นหน้าตัวเมียเขาสิว่า
สิเหตุจังใดความแค้นสิจังรังลา
เขาขอเอาน้ำตาล้างแค้นให้แฟนจากใจ
ใส่แห้งเอียงหมูบ่ได้ใส่แห้งเอียงหมูบ่ได้ขอเราจะให้เฮาสิเมาเป็นหมู
กินให้เมาให้ลืมสาวเจ้าชู้จักมือจังไปเศร้า
เห็นเพื่อนเมาเราขอเมาบาง
หลังเพื่อนยังห่างไกลขอบคุณหลายๆสหายเอ่ยขอบคุณหลายๆสหายเอ่ย
ขอบคุณครับ
ผ่านไปช่วงเดียวต่อไปเอาอุ๋งอิงมาลูก
ขออยากเช็คซาวด์นะครับเนาะ
ตอนนี้เป็นช่วงเซ็กซาวซาวเซ็ก
คอยรักต่างแดนบ่เอาเกินด้วยค่ะอาจารย์คะ คอยรักต่างแดนค่ะ
ปาดคือเก่าแท้ คือสิร้องได้
อุ้ยหนูไปหาสอบมาใส่
ฮะเพลงเนี่ย
เพลงนี้ล่ะ
ปาดเกิดท่านอยุติ
เกิดมาทันจ้ะแต่แม่ปอบอก
<laughs> แม่ปอบอกเอาแม่ปอบอกก็สิร้องไห้สันว่าสัน
วันนี้ขึ้นเครื่องบินบินแล้วไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลางห่างกันเพราะจนดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้คอยเป็นกำลังใจ ให้เธออยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ เพื่อความรำพันคอยแต่คืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาสิได้บินขึ้นกับเต่าสัญญาสิได้บินขึ้นกับเต่าไปให้สาวต่างดาวอย่าลืมน้องอยู่นะน้องมีตั้งใจต่อคอยพกไอ้ผู้ไปคนท้องต่างแดนสิขึ้นบ้าน นานเท่าไหร่ก็จะรอจะรอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาคำแพงขอเสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากตะวันจากไป กำไรของนางไอ้ฝากว่ารักห่วง สวยแล้วอย่ากลัวใจเสน่ห์แฟนเพชรให้ใส่ น้องไม่ค่อยว่าขอให้เห็นหน้าดีใจจะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใจเห็นแก่เงินไอ้คงลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไป จะฟ้าว่ากันเหลือเกิน ตะวันออกกลางแสนห่างทางที่จะเดินสองน้องนี่คงวิ่งวานวานอยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันแล้วมันอยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันวันคืนท่าภาวนาเศร้าคำวันคืนท่าภาวนาเศร้าคำว่าพระพุทธพระธรรมคอยนำใส่ไอ้ผู้ไปขาต่างแดน เทือแรกเลย
เดี๋ยวขอมาอีกรอบหนึ่ง มาอาจารย์มาขออีกรอบ
วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทย ไปตะวันออกกลางห่างกันพอจน ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้เธออยู่เสมอ คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพำลำพัน คอยแต่คืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาสินให้บินขึ้นกับดาว สัญญาสินให้บินขึ้นกับดาวไปให้สาวต่างดาวอย่าลืมน้องอยู่นะน้องที่ตั้งใจต่อคอยของไอ้ผู้ไปผู้ท้องอยู่ต่างแดนสิคืนบ้านนานเท่าไรก็จะรอจะรอไม่มีเปลี่ยนแปลง รอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาคำแพงถอดเสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากแต่วันจากไป กำไรทองหน้าไอ้ฝากว่ารักถึงห่วงรวยแล้วอย่ากลัวจะเสียเดชแฟนเพชรไม่ใส่ น้องไม่เคยว่าขอให้เห็นหน้าดีใจ จะจนจะรวยแค่ไหน อยู่ที่ใจใช่เห็นแก่เงินไอ้คงลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไป แต่มาว่าไกลเหลือเกินตะวันออกกลางแสนห่างทางที่จะเดิน ต้องนั่งเครื่องบินหวานหวานอยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันและมันอยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันวันคืนท่าภาวนาเศร้าคำวันคืนท่าภาวนาเศร้าคำวันพระพุทธพระธรรมคอยนำเสอายผู้ไปขาต่างแดนใจให้แน่นมันอยู่จะไปใส่ใจยังคอย ตั้งแต่สิคืนบ้าน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่แรกก็ถือว่าได้แต่ว่าแนวเกิดบ่ทันในเพลงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรซ้อมอีกสัก3 วันก็ได้ธรรมดาเนาะนะครับเดี๋ยวให้ทำใจจังหวัดหนึ่งสักก่อน เอาเพลงอะไรต่อลูก เพลงนี้เหรอ เดี๋ยวขันจะสั่นเขาแกะสักก่อนสั่นเปิดไฟก่อนอาจารย์ ขณะที่หันใจจังหวัดหนึ่งสักก่อนวันหนึ่งวันที่สามของเราต้อง
หายใจให้ดัง
วันจะหน่อยเนาะเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับมองไปด้านหลังนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีถ้าได้เตรียมไปทางนั้นเอาบ่เตรียม